นี่ดอกจะโกบกะได้หลายเติบนะถือมาเฮ้ยนวล ผงพะโล้นั่นนะ
แทน หญ้าหุ้ม
สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนวันนี้ก็มาพบกับสองสาวค่ำ Channel นะสาวค่ำก็ ตอนเช้าห้างกาตื่นมากก็ล้างหน้าล้างตาก็พากันเฮาดงเฮาป้าเลย <laughs> ฝนตกเมื่อคืนแห้งแห้ง ฝนฟีดโอ้นอนแบบมนๆเลยว่ะเอามาผัดฝนป่าฝนตก สาวค่ำก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนเช้าพ่อแม่ท่านได้กินข้าวเช้าเลยพากันหาไปหาดอกจะโกบกับผีเด้ นี่ ดอกจะโกบก็ได้หลายเติบ เดี๋ยวสาวค่ำสิเฮ็ดนี่ ปิ้งเห็ดอัน ไข่ป่นนะปิ้งเห็ดตะไคร่ป่น นี่ ไปเอาไปล้างปิ้งเลย อ๋อโตเห็ดไข่เขาก็ล้างแล้วล่ะเดี๋ยวเฮ้อผีนี่ปิ้ง ปิ้งป่นแซ่บขนาดได้หอมเด้เนาะอันต้มมันเน่าค่ะ แต่เสียดาย มันเท่าหมดเลย
มาสามันท่านมันเท่าก่อน
มาสาพดกันละ
อ้าวหักละ
ตัวเริ่มมันนั้นน่ะน้อยนั่นแม่นบ่เราไม้หอยเอานะ
โอ้โหลูกแม่
บ่คันว่าเสื้อเฮา มีเวลาเฮาดูหาเฮามาแล้วนี่นะเฮาไปเที่ยวเฮาไปจ้อมจักพ่อได้กินกันว่าอย่ามันออกตลอด
เอาตลอด มาหาเลยก็ได้ ฮะตื่นอีพอมาแล้ว อีพอมาแล้ว อีนางก็มักเลยมันเอง กัดเลย
เดี๋ยวสงครามสิแยกอันเห็ดดอกจะโกบกับสารอ้อแต่กันนะ แยกอ้อ ดอกจะโกบมันจะได้ งามงาม พี่เห็ดอันนี้น่ะโตมากแกงเสื้อพี่เลยใบแกงเสื้อนั้นนะบ่ แต่ว่าแซ่บได้เห็ดอัน
แกงเชื่อสารก็ได้
พุงแดงอืม นี่ดอกจะโกบก็ได้หลายลืนเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้นะไปปั๊บมันนั่นแบบว่ามันอ้อแต่หัวปีหั้นนะบ่อนนั้นนะมันก็เลยบ่ได้ มันเท่าเมิดแหละบัดนี้ก็เลยไปบ่อนไม้ตื่นเช้ามาแล้วก็ห้าวไปหาบ่อนไม้ได้หลายเติบนี้สารนั้นมันบ่มีป้าสารบ่อนที่นั่นไปมื้อนี้นะเมื่อวานนี้ได้หลายสารนะแกงแซ่บขนาด
นะก็เมื่อวาน
ตัวนี้นะของพีนะ ตัวนั้นนะของเมื่อวานนี้นะ <laughs> ได้น้อยเดียวนะสองคนได้ฮะเนาะบ่ซ้ำของมีซ้ำของกันมื้อนี้ซ้ำอันนี้อันของพีเดี๋ยวเสาข้ามสิมาเลอะแยกออก
มีซ้ำ มันคือจ้ากินมันแก่งมาลูก อืม นั่นนั่นกินแกงแม่กินนะมา มามัมเนี่ยมา
มือกะเฮ้อเขาอีแม่หาเลอะอ้อตัวเลอะมันนั้นล่ะ แกงกิน
เสียดายเธออันเมื่อวานนี่สรุปเป็นรูปเลยเนาะ
อืมรูปอหลีแลเมื่อวานนี้มันห้าวไปมันบ่ได้อ้อสักนิดเลย
อืมนี่มันมากินนะ ทำ
สาวคำน่ะบ่เคยหาจักเธอนะหาดอกจะโกบนะหากะครั้งแรกที่มาหากะโมนขนาดนะ ติดใจเลย <laughs> แต่ว่ามันก็สิหมดปานเลย มันเฒ่าหมดเลยบ่อนเฒ่ากะ แต่ก็พอได้กินมาหานะ นี่ดอกจะโกบกะได้หลายเติบนะ บ่รูปแล้วมาเสาข้ามมาเที่ยวนี้
คุ้มนะ
<laughs> คุ้มคุ้ม อันนี้ทั้งสารทั้งยอดกุนแค้นอยู่เทิงผู้ก็มีนะสารกะทงอย่างหนึ่ง ซ้ำสิกินบาดนี้
ทั้งผักทั้งแตงทั้งหน่อไม้
เอามือแกงกินแซ่ บๆแต่งก็พ่อแต่ง รู้ไหมก็พ่อรู้ไหมกินแก้มแจ้วได้กินดิบได้
เอามีฮอดสันต้องต้นไม้เลย
อืม
ต้นไม้ซิเลย
ต้นไม้ที่
เอาบ่ได้เอากล้องเฮาได้มันโอ้ยคันแมวกล้องเฮานะแห้งเต็ก
หกบ่นะ
หก คนนะผัด หกผัดแบบว่า
พ่อแม่
ฝนตกหากะย่าเนาะ
นอนเลิกไว้พอแล้วไปบอกที่เป็นอะไรที่
ฟักผู้เจ้ากะเป้อเลิศอลาด <laughs> หมดมัดเลย เลยพอดีเนาะมันข้ามโต
ทำไมใหญ่เลยแม่ เป็น
มือแกงกินแซ่บๆเอาแล้วเขาอีพ่ออีแม่ บ่ได้กินเลยซ้ำหวานนะมะปีนี้นะ ยังท่านได้กินจักเธอได้แกงดอกจะโก้
อยู่อันเช่น
มึงมีดิจะส่งค่ายสำหรับซื้อกล้อง
มันไม่ได้นั้นแล้วมีก็เอาเฮ้อสู่หมดแล้วตอนนั้นก็แล้วจัง
ถุงน้อยนะได้
ซื้อเอาไม้ไปจังซื้อเอาไม้
ถุงเป็นนี้นะ ถุงแบบกับผ้าธรรมดาได้เลย
นั่นนะ
นัดกองเชอกับผ้านี่ขึ้นมา
เต็มถุงเลย ได้เลยโลไปเนาะ
แซ่บสิกิน อืม
นี่ลูกไม้ไหลอันนี้ คันแม่นก่อมันหลายคือสิได้หลายลูกไม้ไหลกะ นี่มาแต่งเฮาค่ะ เบิ่ง
กินหอมแซ่บ
ปิ้งเห็ดไข่ก็กลิ่นหอมช่อยๆ <laughs> สงสัยเยอะข้าวยังทันได้กินไข่
เห็ดไข่ไข่เท่าเห็ดปีโลแดงๆเห็ดน้ำมะกับปิ้งได้ปะ
เห็ดน้ำมะ ได้
อะไร
ๆแต่ความภาคผิด
<laughs>
นี่ ปิ้งเห็ดกันแล้วแล้วเดี๋ยวเสาข้ามสิมาป่นนั่งล่าเพิ่นกัดงุดหงิดหน้ากาดหอนอบเอาเลย <laughs> มิดใหญ่ขนาดเลยว่ะ นี่แต่กินแป้งโน่นซื้อมาแต่อันนั้นนะมันมิดมีใหญ่ อันนี้นะใหญ่
มันมีได้แถวบ้านเรามีแต่มิดใหญ่นี่
อยู่ในกุจานใช่ไหม ถ้ามันคันเฮาซื้ออยู่นั้นน่ะ ซื้อเป็นถุงใหญ่โลดนะใครได้ได้ ห่านหมดถุงอัน3โลนั่นน่ะ ซื้อละเฮ้ยนวล ผงพะโล้นั่นนะ
มีแต่ขนอกกับรสดีนะสนี่
คือว่า จักการซื้อมาตอนนั้นนะตู้นะคือว่ายัง
ผงพะโล้มันนี่ ไข่พะโล้
หอมขนาดเลยนะ กินข้าวแล้วก็มื้อแล้วบัดนี้ <laughs> ฮอดคันมื้อแล้วบัดนี้
แถม หญ้าหุ้มมันตายบางทีน่ะเพื่อกระทาดก้อนลงไปจามดินแล้วก็ตาย
ไม่ได้หาตัดคือกระทาดเนาะ
พัดกับมันมีไวแป๊บเดียวมันก็ยาว
คือกระทาดหลายโพด
หลายใช่ไหม
นั่นก็ว่า
ระยะทองก็สิลืมมากก็กายหายไปเมื่อมาคืน
คันแม่นเอารถไถมาไถได้นะไถพรวนดินก็บ่ดับนู่นคือกระทาด
อย่าไปเลยหน้าแฝงมันนะ
ที่
ลักกินยาแล้วบ่นางล่าฮะ
หยิบมาแล้วนี่แค่ได้ถึงแกะได้
กินละ
มันเอาอันนั้นกัดเอา
นิดใส่ๆนี่ไม่ได้
ยาเพื่อจะเอามา
ยาดีไอบ่ ยา เละ มาเอากิน
เหม็นบ่มันเยอะเข้านะป้อนข้าวล่ะ ท่านได้ป้อนเลยบ่
โอ้ยกินป้อน
หอมขนาด เป็นตาแซ่บ
ไม่ว่ามันมีปัญหา
บ่มันบ่มีปัญหาคะแนนเฮอมีหญ้าพลังหญ้าที่มันสูงกว่าหั้นส่ำหญ้าขิวนะมันบ่มีปัญหา
เนี่ยค่อยโอนให้กับการ
คะแนนเฮอมันคือดอนโกกนะอ้อมบริเวณนั้นนะ
ปู่นะ
แนวกินก็พอได้โยกข้าวลงท้อง
<laughs>
กินข้าวแล้วแล้วก็พากันมื้อได้บัดนี้
น่า กิน
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำสาวคำ
ป่นเห็ด
ข้าวเช้าแต่กลายเป็นข้าวง่ายแล้วปะจางนี่เนาะ
จังโมงละ
จัก
มีเบิ่งโมงเลยนะ
ว่าแล้วมา10 โมง
งั้นมัน12แล้วนะ
แม่น11แล้วบ่กว่าแล้ว10 โมงแล้ว
ว่าแล้ว บันไป
มาเฮอลูดินผุยเพื่อนนั่นนะ มันเปิ้นแถวนอกนี่
แป้ง ป่นอัน เห็ดอันนะ เห็ดไข่
เอาเฮ้ย
นี่เด้มาเตอร์เนี่ย
กินหิวเฮ้อ <laughs> ตายเยอะ
ตีนเพชรก็ได้เอาเฮินก้าอยู่ตะปุ เกาะคักเท่าได้นี่ตีนนะ
เร็วหาแต่งนี่เลยนะเร็วหาแต่งแล้ว
เอาเฮ้ยมันมือกาดแล้ว อ่ะหักน้อย
ตื้อขี้ดินนะทิมตัวนั้นนะบ่เอาตัวนั้นเอาตัวไม่ มันหัดที่ได้ศาสตร์นะ ได้แตงกวาอ่อนเออเอากระตัวน้อยมันเฮ้อยิ่งน้อย
เต็มเคิงกลับได้บัดนี้ นี่ที่เสาค้ำได้กัด แล้วก็โกบทงนึงสารทงนึงนะนี่สาร หน่อไม้ไหลทั้งหน่อไม้ <laughs> เลี้ยงน้องเอาเมื่อเลยตัวเลิกกินได้คือเก็บเมื่อนะ พากันกลับแล้วบัดนี้ มืดฝนไหมละ ครึ้มฝนไหมแล้วนี่ เริ่มเอาไหมละ เดี๋ยวสิ พากันเดินทางกลับนะบัดนี้ ป้าดโตพี่น้องเอ้ยเห็ดขาวนี่งามขนาดนะ นี่ กำลังพอดีกินเลย พวกเฮาก็เต็มโตว่า สิมื้อแล้วนี่
เอา
อายเพิ่นกำลังอันนั้น ปิดนะ เอาเมื่อวานนี้คือว่าเอาอยู่ว่ะ เมื่อวานนี้ก็คือปิดเอา
เอาหอย
เอาอีกเพิ่น
หอยเนาะ
มันน้อยๆ เอาตกเลยเท่าเอาดู เห็น อ่ะไปถือดูสับปิด
ค่ะ
เอาตกมาเลย
อัดตูแล้วนะ
<laughs> เสียงดัง ฮอดบ้านแล้ว <laughs> นางเนย ฮอดบ้านแล้วบ่ ว้ายนางเนย นางเนยนางเนย ยิ้มได้ไหม ยิ้มดู <laughs> ยิ้มขี้หลายกันก็ได้ ยิ้มได้ไหม ฮอดล่ะ ฮอดแล้วนี่ เห็นเฮิรนเลย เห็นหลังเฮิรนแดงแป๊บๆนะ ฮอดแล้วนางเนยนะฮอดแล้วแต่ว่าสาวข้ามมา ต้องลุยอีกยังบ่ฮอด ต้องได้เอารถจักรได้บัดนี้เด้สาวข้ามเอารถจักรมาไว้อยู่นี่ หน้าโคตรแดง สาวข้ามกับมาฮอเทิร์นอายแล้ว นี่
<laughs> เมยเมย
เดี๋ยวสาวข้ามซีเมอร์แล้ววันนี้นะ
เมยทุกคนเมย
อายเสือฮอตเทิร์นแต่สาวข้ามยังมีฮอต
ลุยต่อ
<laughs> ต้องลุยต่อนี่เคิงเรือกับเต็มแล้วเลย
เบิ่งแม่ยังงมปลาน้ำทางแล้วฝนตก
เออฝนตกคืนนี้เนาะทางยากกับบ่จักพี่น้องเอ้ยสาวข้ามสิได้งมป่าน้ำทางกับบ่จักแล้ว นี่ เตรียมเคิงมือเลย เคิงกินก็ได้หลายเติบนะพวกอันดอกจะโกบกับสาร ก็นี้ก็มะเน่ เดี๋ยวสาวข้ามซีเมอร์ก่อน สาวข้ามกะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวข้ามเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ บ๊ายบาย